แต่ว่าอยากกินร้อย
มันต้องตักปลาตึ้งปลานิ่มเงินพอแกงเงินคือว่าเราแกงเลยต้องกินเลยกันวะคนนู้นตักทีคนนี้ตักทีเนื้อมันการยุ่ยยุ่ยใช่ไหม
นี่นี่นี่กูแค่กูแค่
มายุ้ยมีคนเรียกระเบิดแต่มัน ดูร้อยนะไอ้
เออ
หัวมูด
ไอ้ยา
เดี๋ยวนะ
อืม
ว่าแกเตี๋ยนึงนึกไม่
มูนิ่มหมา
ไอ้ยานี่นี่ยังกินมาไม่จะเป็นลึงไหมเออแกนี่มุ่นจริง
อู้แค่นี้มูนิ่มจริงนะแต่ว่าเครื่องแกงมาแล้วกิน
อืม
แต่ว่ากินร้อยอ่ะ
เราต้องแกงก็มันเด็กๆกันกินเลย
เออปีหน้ามาบน ให้คนทำพัดเลยดิ
ปีหน้า
อู้ยกินพัดเลยทาย่างดิ
โอ้ยจ้า
ร้อยก็ร้อยอ่ะพัดเลยทาย่างแล้วเคยกินไหมอ่ะ
นี่
แต่แค่พอเนี่ยแต่บอกก็ดูตักตีตักตีกันเรียบร้อย
พี่บอย
แม่จ๋า
รับโนราต่อเช้าแล้วคืนมา
ไอ้เมื่อเล่นเมื่อบอกเราเอง
ตาย
แล้วก็ต้อง
ทำไรดาวกันจ้า
พอได้พอได้พัดเลยกัน นี่กูถ้าไม่ได้รำบ้านพี่บอยตายเลยเดี๋ยวนี้
เลย
วางตั้งแต่วันที่หนึ่ง ฮ่า
อยู่ว่ายในตัวนู้นในจ้าลาในจ้าไล่ลูกก็มาโยน
นี่
เอาอยากเลยยี่เลยโนรา อยากให้ดีสิ ให้เป็นจังหวะ ข้างนี้มั้งข้างนี้มั้ง อยากขึ้นบนหนู ก็ข้างก็ข้าง
เนี่ย ทำมันกูเป็นหมอพาด
โอ้โนราก็ว่าอยากเวลาไรนะเต้
รับดิ กูว่าพวกนี้หรอ
อ๋อมวกได้สุด
ปีหน้ารำในนี่แล้ว
ก็แล้วรำในนี่แล้วที่รำตรงไหนอยู่
รำในคอกเฮ้ยมั้งว่าปีหน้า อย่ารำไปตรงนี้
รู้แล้ว
เนี่ย
วางเลย
โอ้
พี่บอย
นี่
ปีหน้าถ้ารู้ว่ารับจากนี้แล้วกันเศษหนึ่งพอนะ
นี่ว่าที่นี่เดี๋ยวเปิดได้
กูไม่รู้อีหนังเลยนะหนังทั่วโลก
ได้ได้ทางสามบาทเลย
รับกันเอาให้ให้จูบเลือด
ตายให้โชคดี
กันครับก่อนกูกูเชง
เปื่อนพอตึ้งมันที่กลับปรื้อแล้ว
เออกลับบ้านบอกเออให้รถเฮ้ยแล้วนะ
อืม
เออ ไปไปไปเที่ยไป
เนี่ยคนเนี่ย เนี่ยคน
ไม่ไปโต้
ก็อย่าง
คนเล
ไอ้ก็
คนเลหลายคน
เรียกเพื่อนไอ้กด
มาโปรดโน้
เนี่ย
อันมันกินโอวัน
เจ๊
ออกกินเจ
เด็กก็ไปตะโจตายเหรอ
คนเล
เออ รับอาจารย์สมคิดก่อนที่ก็
คือหรือไล่สักคนเลหลายคนนะ
รับแค่อักกัน มึงไม่รู้จักสักสิบว่าเออก็
ฮะ
ไล่สักคนหรือเลหลายคนนะ
เร็ว ตายเนื้อมึงเออ
อาจารย์สมคิดฮะ
ไม่เลย
อืม
กูกราบอยู่แล้ว
นี่ก็แรงกันเนี่ย
กูกราบทุกปี
เลยทางติ๊กต็อกนี่
ว่า
ปีแล้วบ้านแกกูกราบถึงตักเลย
เออ
ถ้ากูไม่กราบเราเลย
เรือ
หามันไม่ได้เลยพี่นั่น
เล่แต่ต่างกันพิษก็ยังเอาวีเดียวนี่จากจริงกูเล่
ต่อต่อยอ
ฮะ
เอาไว้ต่อยอ
เอาไว้ต่อยอด
มัดแต่ เอาไปแทงให้โลตัวซ้ำเลย
เอาเจ้าคนเนาะ
เอา
ว่ายามเอ้ย
มันยามเลยละน้องเอ้
ไอ้มึงแกไปไหนละไปเอ้
ยอยากแค่เตาเอ้ย
นี่นี่ นูตูนดังเลยให้กำลังใจมึงดังเลย
ว่าพี่ หยุดพี่
ยามเอ้ยยามดึกเฮ้อป่านนี้ยามดึก
ยามดึก
สุริยะละลึกมันลึกมาแล้ว
เฮียยามดึกสุริยะลึกดึกมาแล้ว
และคนเขากลับกันมั่งเลวในปีล่วงเออ โลเขากลับกันมั่งเลวลูกแก้วจะรับไหนเคยดู
น้องเออกันมากเลยลูกแก้วจะรับให้ใครดู
แต่งตัวให้เลือกลากรับใจกามากาปลู
ทิ้งแหลกกันเลือกลากลับใจกามาคาพลู
อะไรอ่ะ
เล่กันได้คน
อ่ะ
เล่ เล่กัน
ไม่รู้แล้ว
อะไรกันอะไรกู
ที่ตั้งมันคนซื้อ
ใช่อะไรสดก็ติดตาม
ขวัญหน้าผมเห็นดูเดียว เล่นเป็นคนซื้อ
โดนไอ้ร้อยอยู่
ไม่หนักรองกูต้องมาประตูขอเสียงหน่อยน้องๆ อันรู้ได้ทางเลย โอ้ยดังเลยขอเสียงหน่อยน้อง
นั่นโอ้มึงมีเวรรับเร็วนี่
ๆกันเสียงจังมีเฉียวหัวกระเพง
เหมือนรถได้จ่อยกรีดนั่น
เอาไว้ แล้วเราไม่แม่ก็เข้าดูเออให้พ่อเขาดูโลให้แม่เท้าก็ดูเมื่อเรามาไหว้นะครูดูนะ
น้องเอ้ย รับไว้รักคู่ของโนรา
เพราะว่าพันนาไปบุญพาแม่พันนาบุญพาทำบัพพตาโอกาม
พันนาพูดพาทำบัพพตาโมกันทำบัพพตาโมกันละน้องบัพพตาโมกันพันนา พาทำบัพพตาโมกัน
ขอเลตาเบาเลตาเช้า
เฮ้ยนะน้อง
เราว่าที่ทำ
เด้จะทำ
เบาจะทำเด้ทำ
เด้ทำทำ เด้มา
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 ทางนี้ก็มา
ทางนี้ก็มา
ลวกจุลก็มา
ไอ้เคยก็
ลวกจุลลวกจุล
เคยก็
ลวกจุล
คนไหน
เอาไว้ตางรางวัลมึงไม่รู้จักใครเลยอย่าเปียว
พี่จุนแม่ครัว
แล้วแกทำครัวเหมือนไปจุนนู่นมาแต่บนนายโล
ไหนเนาะ
แล้วพี่น้องแม่บุญพี่น้องแม่เบียบนู่
เบียบเนาะ
คืนนี้ไม่รู้จักใครพุทธ
เบียบไหนบุญไหนอ่ะ
แม่แม่เบียบแม่บุญแม่บุญบนโยบนนายนู่นที่ไพรวันนู่
ไพวันไหน เคยไป ที่เท้าลำโนราไม่เคยไปไหนเลยจำแต่บ้านพี่บอยตั้งเดียว
ไอ้ยา
ฮัก
แล้วรถดีตาย
ฮักมาเพื่อรำลำนี้เลยดู ไปเล่นรำแค่ไหนตา
เออ
แม่บูดแม่เบียบ ผีจุน
ผีเชื่อ
ผีเจื้อเศร้าโก้ยหนัง สิบแปดคนค่าโนรา
อืม
รางวัลหกสิบ
อันไปบอกกันผีจุนตีละ มันเลย
ไม่ให้ไม่ให้กับกูไม่ว่า
แม่ มันรถรถแกได้ป้อนป้อนไม่จะตั้งโง่บนนายบนที่ไปวันเลย
ให้ละต้องขิดขา
เอา แล้วเอาตังก็ไปป้อนรถเอาตังก็ไปเจอบ้านเจอโยมกินนมกินเหนียวตังโม่แม่บุญแม่เบี้ยเป็นเดือดคนแก่ก็เพ่
ให้กูเองเนาะ
เอา
ร้อยคน
ไม่ใช่กูบังคับแค่ที่อ่ะ
อืม
ให้ต้องขิดขาเลยแต่มูนายเนี่ย
อืม
กูขึ้นไปรับเขาแล้วเลย
อ๋อนั่นแหละทำว่ามา
เน่ทำออกมา
เน่
เน่มานั่นมา
พี่น้องก็มา
พี่น้องก็มา
ก้ามยาว
พวกเราก็มา
เน่มานั่นมา
มาเปียวเออมึงขับรถดัง
เอ อ
มึงใหญ่ดังเลยแต่ หน้าเอา
เอาหน้าอู้เลยรับมาเถอะรับมาหน้าอู้กูมัน
ก็บอกบอกแต่นี่คือ
ว้าวว้าวว้าว
เออขั้น ป่าว่า
ดังไอ้ลูกขาวมาครอบกูทีวันนี้
แล้วมาแกเลยแกนี่ไม่มีมา
ลูกว่ากูตามปลาด้วยเดี๋ยวไม่รู้ว่าเคยหัวมาครบไหมปลาเคยว่าไม่ครบ เคยว่า
โอ้ชาวบ้านไม่จะรู้ว่ามากเฮ้ย
แล้วมาแล้วเรามาแต่ไหนคนทางห้างไม่ครบครบน้องกูเลย ยานมันเวียนต่อเช้ากูพาโบราณมาเพื่อนมันสิ
บาปตายเออวันพระเพิ่งต้องตายยายไปแต่ว่าไปมามึงวัด
ไอ้รุ่งกระรุ่งมารุ่ง
อืม
แม่เท้า
ประเพณีน้องเออต้องรักต้องตรง
รักมาแล้ว
เออ
แต่ว่าส่งให้กับเอง กูบอกไปไว้โทรเบอร์มัน
รัก
แต่ทำไมโทรขับรถปัดเลือดเลยนะ
เวลาเบรกพวกเรา
เนี่ยลูกนี่
เดี๋ยวเล่ยากอะแค่เล็กนี่
เออ
แล้ว
พอถึงข้าววันนาที
อืม
บอกเบอร์
นี่
ลูกเออจนจังเลวนะหน่อยนะ
ตรงนี้
อืม
ยกอะไรกันแล้วเจ้าดิ
อย่าให้เบอร์
โอ
เดี๋ยวขึ้นไง้
หนึ่งแปดหกว่าซื้อเลย
โอ้โหโอ้
ย่อ
บายเลย
ซื้อหมดปานเลยซื้อการรวยเลย
เออ
หกสิบห้าบาท
ปั่นได้ป่ะ จำหนึ่งอันนี้จำหนึ่งอันนี้
ซื้อหมดเลย
โอ้
โอ
เอ็งอาจารย์กิน้ มาหน้าบ้านนั่นแหละอย่าบอกเบอร์เพื่อนกับแม่ยา
ยัง
มาไม่
ทำให้ เชื่อไปแล้ว
มือเลยมาบอกว่าเรื่อง
พอกูเดินมาตุ้มนึกไปแล้วนึกไปแล้วนึกไปแล้ว
อันมาเอาไม่เลย
โดนไปตุ้มไปซื้อไปซื้อไปซื้อเบอร์บ้างไปซื้อเบอร์ไม่รู้เด็กได้นั่งกายของ กูเหยียบแผล เด็กนู้นทำขาลงโอ้เละ ว่าไม่ต้องไม่ต้องเสียใจน้องนะ เดี๋ยววันนี้ทูบเบอร์ลุงมุกถัง ไปหนังคราวเบอร์
คือมึงกล่าวว่าโต๊ะเละ
โต๊ะเละ
แม่ตาบอก
ไม่ไม่ยากบอกมันว่าศูนย์สองศูนย์เดินทางเนยเลย ไปทางไหนน้ำไปเลย ไม่อ้างกลับทางนู้นเรียกปอปอยลูกครบลูกตีลูกตาย
ไอ้เนี่ยนะตำรวจมา
เอ๊ะทำหัวมา
เล่ทำมา มาที่มานั่งมานั่ง ขึ้นเนี่ยดิขึ้นเนี่ยดิ ไม่ต้องนอนแล้ว ไอ้มานั่งมานั่ง
มาเด้มา
นั่งเรียกคำพัน พันนั่นนา ในตำรวจกลาง กลางในพูดบ้า กลางในพูดบ้า ในตำรวจบ้า บับในป่าตา ในตำรวจ ไอ้ไรอะ
โอ้
โหโหหอนไม่แต่โหอีลัก
ไอ้ตะบูบอล
เออ
ไม่บอกหรือว่าไอ้ตะบูพี่รัก
ไอ้นั่นไม่ต้องทำมึงรับอยู่แล้ว
ไม่ใช่ดาวแล้วแกกูในนวลไปเลย กูล่าวานานๆกูเดินไปดูมีเจ้าวันหนังเวกเล็กข้าพุทโธ
ไอ้นั่นตำรวจ
ไอ้เด้
ไอ้นั่นมาโอ
เด้
โอนี่โออัมโออัมโออัมมาในมาในนางในนางในพันในนาในภูในฟ้าในฟ้าในพันในนาในนาในนาพูดบ้าพูดบ้าในบับในตาในโอนี่หำนี่โอนี่หำนี่โอนี่หำพันมาไปพูดบ้าบ้าตาโอ
โอพระตาพูดมาตัพพตาโอกัม
อะโลเอบังตาโอคังนะโน
เออตาโออัม
พันนาไปบูรพาธรรมปตาโอคัง ใช่แต่ปีเล็ก
เลย
ติดกู
นี่